ตาเหลือไม่ใช่คุย
Happy New Year อีกครั้งพี่น้องสบายดีปีใหม่พี่น้อง พี่น้องจ๋าจัดหมูมาหากิโลพี่น้อง อัน
สบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่พี่น้อง
อย่าเฮ็ดอ้ายอ้ายอ้ายมันเปื้อนอ้ายอย่าอย่า อ่ะ
ปีใหม่
สวัสดีบาวง
ใส่เนี่ยเกิบอย่าออกไปนอกอย่าออกไปนอกมา ผักมีเฮาก็เตรียมจัดแล้วพี่น้องหมูกระทะสิเกิดขึ้น หาโลพี่น้อง หมูนะหาโล คนบ้านหนึ่ง <laughs> บ้านตะเขียว อันย้อนหลังปีใหม่พี่น้องเอ้ย น้องสาวหลาเพิ่นอยู่กทม เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อสู่ลูกเพิ่นกินแล้วก็สู่เอื้อยสู่น้องสู่พ่อสู่แม่กินพี่น้อง เพิ่นฝากความจริงเพิ่นก็ฝากมาเทิงแล้วเนาะแม่หากเฮาบ่มีเวลากิน ก่อนปีใหม่มื้อหนึง บัดมื้อปีใหม่เพิ่นเงินเขาผัดโอนมาแล้วผัดเขาผัด พักปีใหม่
แก้งอนกว่า
ก็เลยได้กินมื้อนี้พี่น้อง
บ๊ายบายเมื่อ
สาวโมสาวแมมก็มาได้พี่น้องสวัสดีป้าลุงนะแม่ลูก
สบายดีป่ะลุง
หากเลิกโรงเรียนแล้วก็สั่งให้ซุเพิ่นมา
มาเร็ว
ไปแม่ลูกน้ำเอื้อยนะ อันนี้ก็เป็นแจ่วซีฟู้ดนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำพี่น้องเอ้ยลูกสอพี่น้องอุกอัง มาเอาไปเอาไปสถานที่เฮา โอ้ย ยังปลื้มแจ่วนี่นะสมาแซ่บแท้ แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อจ้าเด้อ มาจ้าเด้อ <coughs> ตักน้ำใส่หม้อพังมาพี่ จึม ซ้อมน้องเด้อ เฮ้ย มาจัดเองเหรอเด้อ เคี่ยวก่อนพี่ เจอพี่น้องเจอเจอมีสองเตาหารเตาหนึ่งเขาย้ายไปผูก <coughs> ใช้เกิบเสียเกิบเสียเสียเกิบเสียเกิบ มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้น่ะนะสองคนน่ะมาใช้ก่อนน่ะนะ
จากลงมาแต่ใส่อ่ะนะ
เอาเลย
เออแจ่วสำเร็จเอาไปพุ่นเบิด
ว่ากระต้อง
เอาแจ่ว
บอกแม่คุณนะไปแม่
บอกเอามาให้ข้าเจ้าได้ไหม เอาตักแจ่วให้ร้านในโต๊ะกระต๊อกนะ แม่เอามากระต๊อกอีกได้แจ่วตัวนั้น
แม่บวงบ่มี
วุ่นวายพี่น้องจ๋า
เอาบ้านพี่ลายแค่ใช้กระปุก
ห่วยเอามาตีคันมันหลายกะประสดนั่น <laughs> ลูกข่อย พอเอาพักให้ร้อยเนี่ยพ่อบังดูจับถั่วยจ้องอยู่ตะกะบาบ เอาพักตัวมันสุกนะให้เนี่ยพอพักบัวพักบัวร้านหมาก เออ
แกคือมันใส่ถั่วนะ
เอาถ้วยให้ร้านนี่ฮัมปี้
ให้ได้บวงนะเขาไปเอาไปนะยังอยู่นะ
เอาแจ่วสำเร็จรูปมาพี่แน่
เอากูว่าซื้อมาสองปุก
สองปุกกระซัวไปคุณเบิร์ด
บ่ได้ปุกเดียวนะ
อะไร
เอามานี่
ไข่
ป้าถูนางหมูกินผักโอ้ย
จะก็ทอดไข่ดิ
เอาเขาไปพร้อมบ่ถูปะบ่อยากก็มาอยู่นะแม่เห็นไหม
ป้าพี่น้องเขาไปเบิ่งวงนะป้า เขาไปเบิ่งวงนั่นนำ พี่น้อง ทางนี้เขาเห็ดหยังการเขาป้ากระต้นกระโต พวกเธอหาเออแต่พอเธอจังเอามาหลายแท้หลายแท้เธอว่ะ บุญไผเว้าหยังนะไอ้พ้นน่ะเฮ้ยน้ำมันเหี่ยลงเตาเฮ้ย
มันเป็นยังไงมันหัวบ่
เออบ่แล้วก็หยวกมันมา
แล้วก็สองวง
อะไร
มันหัวบ่
บ่ว่าที่หมอหัว
มันมีหัว
มันเงียง
มัน
มันไหลออกนี่
สู
มันเต็ม
ขอบใจน้องสลานะแม่สูมันได้เลี้ยงหมูกระทะนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เข้ามาหายทั้งพินลายโพดจังวะ
เขาประสดเขาประสด เขาประสด
มาเลย
ใช้ลูกชายมาบ่
เนาะ ลูกชายตัวบ่มาเด้อกินน้ำปลาเขียว ยังพี่เคยปนกันบ่น่ะ เสียของ
ของหมักคนหมักแบบนั้นได้เพิ่น
ตั้งอยู่นี่ซะเลยพี่น้องจ๋า ครับปะมาแมวพักหน่อยมะ ไอปีได้กินยังแน่ละฮัมยัง
เดี๋ยวซุกก่อน
ใจเย็น
ตำลา
เอาลูกมา
ใจเย็น
เบิดง่ายเนาะ
ไว้หมู
ยันแต่มันเหลือ นางงูนางแมมให้ลุงจะจัดการให้เด้อ
มันจะเบิดป่าเลยบ่พี่น้อง
น้ำมันของบ่มีค่ะเมย
แม่แล้วหั่นใส่กันเบิดบ่รู้จังได้
อืม
ไว้ใส่อันนี้
แซ่บ
มาให้อยากเพชร
เอามาเสร็จมา ของมึงบ่
แม่งบ่สุกบ่ยังบ่นะ
ซ้ำซ้ำ
สร้างมาตัวหนึ่งเขาใส่อันนั้นไป
น้ำเพราะน้ำนะ
น้ำยังเพาะ
น้ำหมดแห้งเลย
เอาลงอยู่นะล่ะ เฮ้ยนี่หมอหุงข้าวนี่ เออต้องล่างดอก เอาพักไปลวกอีหมอใหญ่ก่อนพี่น้อง มันบ่พอมันบ่ทันกินแบบผักบ้งอยู่ลุ่มเด้อ
พี่เอาเด้อบ่
ผักบ้งเด้อผักบ้งอยู่พี่เด้อ
อะไรบ่โบ้นี่ผู้ขึ้นมา
หมูน่ะจะกินอะไร
หมูน่ะอย่ากินหลายบักสุ่มน่ะกินผักหลายๆ จักสิว่าแนวเด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดบ่ฮัม พอเอาโตเอาอัน
เดี๋ยวมันเมื่อยอ่ะ
ไอ้บอกกินน้ำเกลือ
เอามาอีกแล้วน้องพังอ่ะ
โต เอาอีกบ่
กินตักกินนี่ ตักมาตักมา
มันหยกลงมาได้ลายอะไรเด้อ
ตักมา
ป้าถูกบ่หาในห้องระวังหัวแตกเด้อบักอ้าย
อ่ะนี่
น้ำพักมันไหลลง
เอื้อทองให้
มาเอสองให้อะไรอยู่มันจะอะไรอยู่
บ่นั่น
ลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ยบ้านหนึ่ง กินหลายคนมาจังแซ่บพี่น้อง
ทำนี้ป่ะ ฮะ อีก
บ่ได้หำกินไปเอาไหม
เอา ลม
ตั้งนั้นนะเขาเอาขวดบ้าใหญ่เด้อล่ะพี่น้อง เขาปูบ่เห็นมีขวดใหญ่ แต่ของงูเขาเป็นอะไร
หน้างุ้มมาเลย
มาถวยมาแล้ว
งุ้มหนักงุ้มหัวเอาลงสอ
ถวยมา
เอา
ใช้ดีเหรอตอนมันได้เลย
เอาเร็ว
มาบ่ให้ไปเว้ายังให้มันนี่
ไว้ห้ากันน้อยๆมึงแบบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
วงล้อวง
อิ่มแล้วบ่ไอ้
อิ่มเยอะ
ลูกข่อยอยู่ไสวะ
ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ
อย่าไปบ่ไอ้
เลยกินผัก
มา
เอามาดูหาของสาม
อ้าวต้องกินผัก
พี่อ้ำสิสิไปพู โอ้ยบ่จ้างห่วงอย่าลูกบ่ได้กินดอกเธอเอ้ย
หากะสิห้องโอ้ยกระบาบเด้อไก่ตอก แล้วมาคือถ้าไก่ตอก
เพชรขนาดได้เจียวตัวนี้
หากะสิฉันเจ้าของตอก อุ้ย
มันเปียกพี่น้องเอ้ย
ยังไม่
บ่ได้แล้วบ่เกี้ยงกะยะ มีแต่ผักอย่างเดียวลูกนี่
เห็นกล้องลืมสบายดีพี่น้อง
บ่ได้กินหมู
บ่ได้กินหมูบ่กินแต่ผักบ่
หมูยังบ่ได้เขาจักตอนเบิ่งซีหมูตอนหนึ่ง
เอาขอไปเลยตอนหนึ่ง
อยากกินได้
ใช่ปะ
ไปกินได้ เปลือง
นอนป่าบ่ขอมือ
โอ้ย
โอ้ย
เอาอีกปะ นานปะ
สอนที่เมเพิ่นบ่
มันขึ้นกับคนว่ะ แล้วอาทิตย์
เอาบ่ผักบวก บ่มากินผัก
หมูลูกข่อยเด้อจ้ะ
เอาแม่
บังอ้าย
ตามมันแหละ
ตัก
เฮ็ดให้เขาสร้างมัน
แหกแม่ กินแต่ผัก
อ้ายจ้ะ หมูอ่ะ
เฮ็ดให้เขาแปลงตัวเองบ่เป็น
ไก่ขอดไข่
เป็ดบ่ลูกเอาเจียวตัวนั้นเด้อบัดนี้เด้อเอาเจียวตัวนั้นมาติ
เพิ่นเอาเจียวตัวนั้นเหรอ
เอาเจียวตัวนั้นมาให้ร้านแน่มันเผ็ดนี่
เอาบ่
ถามว่าอยู่เจ้าผู้ใส่ร้ายใช่ลูก เอาตัวนี้ลูกปนกันเนาะ
ไข่ขอดไข่
ปนกันนะครับอ่ะ
ฮะเอาหมูบ่
บ่ปนบ่
โอ้ย
บ่มักปนกัน
เอาสิได้
บ่ห้ามมักเผ็ดติลูก
เปลี่ยนถ้วยไหมเหรอ
ป้าสามสั้นบักอ้าย อ้าย สามสั้นตัวนี้ให้ตะตอกเด้อ
ถูกวะถูกแล้วยังบ่ถูก
เอ้าอยากกิน
ทอดไข่
ตัวทอดไข่เดียวนี่
ทอดไข่ ทำอะไรทอดไข่ ได้อยู่บ่ เอามา
เขากินหมูกระทะได้ลูก
เอา มีหนัง
ปลาตัวเจ้าหลายจะบ่กินหนัง
ภาพยนตร์
ประหยัด
นี่ทอดไปบ้านได้ดิ
ลวก
ทอดไข่นะคะลูก
ไข่
โอ้ยเรียกว่าห้องปลาหมู
นี่ลูก
ลงเมื่อแล้วบ่
บอกว่าที่ตรงห้องอุ้มอยู่ผม
เอาทำใจทำไอ้ลวกเอาลด
เอาน้ำจิ้มมาด้วย
น้ำจิ้มให้อีแม่
ไปลูกเอามาให้
เอาน้ำกินไป
ก็หาใส่ของเรามันเค็มถอย เอาใส่หาจะพัก เด่นทอดไก่ เอ้า ทอดไก่
ทอดไข่ลูกอันเช้าละบ่เนี่ย
อ้าวมันว่าทอดไข่เขาก็ว่าน้ำมันหรอว่า
หมูกินน้ำหนึ่งมันกินน้ำหนึ่งมันจะกินทอดไข่
ผักลูกขอลูกขอกินผักดิบ
อ่านี่
บ่ต้องห่วงดอกพี่น้องลูกนะป้อนเขาอิ่มเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ อ่ะอ่ะ เทียบผิด
ที่บ่สนใจลูกก็คือลูกเอาลูกให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ลูกก็หูดีแต่ไหนล่ะ นั่งคอกมอก
อืมอืมพักอืมเด้อเด้อเด้อทอดไข่
แซ่บอยู่ฮะ
ทอดไข่
มันเผ็ดได้อ้ายพอแล้ว
น้ำตับไก่ลูก
เอาอยู่ผัก เอาอยู่ผักเอาอยู่หมู
เฮ้ยผัก
อ๋อจองไปใช้เบิดว่ะ
ซ้ำๆจะหน่อยลูก
เอาจองใหญ่เดี๋ยวขอโป้งไว้ใช่ว่าเมื่อกี้ค่ะ ขอว่างไว้อยู่นี่ใช่ว่ากูลืมนะเจ้าหน่อยครับ
จะหน่อยลูกซ้ำๆจะหน่อยมาสุก จะหน่อยมาสุกจะหน่อยมาสุกซ้ำให้ เอาดูทำ เฮ้ยขอน้ำหน่อยเฮ้ย
อาจองบ่พอ
เอาแล้วเนาะ เนาะ
เอาไปไหนฮะ
ฮะ เดี๋ยวให้น้ำ เอาน้ำซุปมาให้แน่ พี่จอเอาใส่
ถือเนี่ย
เอาน้ำมาแล้วใส่รถ
เออน้ำซุปเลย โอ้ยเราอย่ามายืนบังกล้องแม่ที่ลูก เบิ้งลูกเบิ้งนี่นี่
เบิ่งเบิ่งเอื้อยเห็น
เบิ้งนี่สาวหายนี่
กินบ่
พี่
อมน้ำไว้อมน้ำไว้
หมูอย่าบังกล้องแม่ติเลยลูก
อมน้ำไว้เอ้า อมน้ำไว้ กินน้ำแล้วอมไว้
นี่ลุงนะ อันนี้ เอาผักจะหมักเนี่ย มันเผ็ดตัวนี้นะมันเผ็ด
กำลังย่อง ลูกหู้
แม่ แม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยสิจุ่มไก่
ลูกก็ไปวนเลยดิ
อืม
ต้องแนมโอ้ย กูหายกับลูกวะ
เพื่อนมาพัวเพื่อนมาพัวสิบ่แพงเพื่อนนั่นน่ะเนาะ
กูว่า โอ้ย ก็ให้แบ่งกันละวะ
หัวกับกายหนากายตาให้แต่ลูก
แพงบ่แพงกับลูกเพราะว่า
โอ้ย
ขีดลายละบาดนี่
แค่มันขู่กันกูสิยุ่นไปทีแล้วป่าน
ห่วงแหวน ใส่รถไฟ
นะครับเอาเบิกกูคน
คิดจะทอดไข่อันนี้
เหมือนกินอีนะ เนี่ยไม่เสีย เนี่ยไอ้มุ คือถ้าเอาหยังมา กินบาทเดียวไปกินน้ำเลย มันเนี่ย
มันกินแต่น้ำอันนี้
ไปบอกเลยอมน้ำไว้
น้ำอะไรคุณลูก มันเผ็ดบ้าง
อมไว้อมไว้
กินแต่ทอดไข่ เขาไปมูแต่ไม่ได้
เพราะเพื่อนน่ะมีแต่ตอนซีดมัน
งัวคนเก่ง
ลูกคอยกับพี่น้อง จะเป็นหู้ อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อเพชรแห้งเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีแม่กับสุขุสุขคนพี่น้อง สุขดีปีใหม่